ไปทันที
ทหารใหม่ ได้เวลาฝึกได้เวลาซ้อมมาแล้ว
อ้าว
อย่าขี้เกียจไม่ได้
เฮ้
ต้องฝึกทุกอย่างให้พร้อม
ท่านแม่ทัพเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
อาทิตย์มีอะไร
เพื่อนทุกคนเลย
มีอะไรอ่ะ
คือตอนเนี้ยไปเจอไอ้คุณขาวมาค้นแล้วมันฉุดตัวแม่ครัวเราไปทุกคนเลยไปทางด้านนู้น
ตายแล้วมาทางไหนเนี่ย
ไปทางนู้น
ตามไปก่อนเร็ว
มันไปแล้ว
ไปพี่ แย่แล้ว
อ้า วเฮ้
จ่าคุยกับมัน
อ้าวเย้
โอ้
เฮ้
ไปเฮ้ย
เฮ้ยหยุด
เดี๋ยวนำทางไปเฮ้ย
เฮ้ยพวกบางคน ส่งตัวผู้หญิงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ยเสียใจด้วยไม่อยากได้เอาชีวิตมึงเข้ามาแลกด้วยเฮ้ย
ข้าชั่ว ขอยุ
เฮ้ย
ระวัง
เอาเฮ้
ระวังตัว พี่
เอา
นาลี
เฮ้
พี่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่
นาลี
ไปลูก เฮ้ยเป็นไงบ้างไหวไหมเนี่ย
เฮ้ย
อ้าวเฮ้
เฮ้ยระวังเฮ้ย เฮ้ยไอ้หนุ่ม
เอาเฮ้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตายแล้ววะ
เอาแล้วตอนนี้
เอาไงดีดุน
สู้ตายเพื่อน
เอาเลยอ๋อ
ไอ้ดุนกับแม่นางตกอยู่ในวงล้อม และแล้ว ก็ต้องพ่ายแพ้ โดนจับตัวได้ครับ
จับตัวมันไปขึ้นเฝ้าเสด็จพี่พยัคฆราชไป
ฆ่ากูเลย
และแล้วขาหลวงมาค้นก็จับตัวไอ้ดุนไอ้ดำ ไปหา